สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยครับ เอฟ ซี ครับวันนี้รถล้างสต็อกต้อนรับปีใหม่กันไปเลย ใครตามหารถยนต์ เจ็ด ที่นั่งคุ้มค่าคุ้มราคา Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q Limited ปี สองพันสี่ ไม่น้อยๆครับ คันนี้สีดำตัวพิเศษนะครับ แม็กจัดทรงมาให้แล้ว เปิดราคาต้องบอกว่า ว้าวที่สุดครับ ตัดสดมาเลย โอ้โหครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ ไม่มีอีกแล้วกับราคาแบบนี้ โอ้โห รถสวยๆเลยนะครับ เฮียเขาตัดใจนะ จากราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลดลงไปอีกครับ ลดลงไปอีกครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รีบด่วนๆนะครับ ส่วนใครซื้อสดไม่มีแวตนะครับ พูดคุยราคากันได้ด่วนๆกันเลย ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้เช่นเดียวกัน จองผ่านล้าน หนึ่งพัน บาท ได้รับลดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ คันนี้ต้องบอกว่าตรงปกสวยๆ รุ่น limited แบบนี้ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า โทรได้เลยหรือ add ไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้เช่นเดียวกัน รับรองได้รถไม่ผิดหวัง Toyota Wish คันนี้สุดคุ้มค่า